แต่ว่าคราวนี้มาดูความเดือดร้อนของชาวบ้านบางตะบูนที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีที่นี่เนี่ยเขาสัญจรไปมาด้วยเรือเป็นหลักคุณพอสัญจรไปมาด้วยเรือเป็นหลักเสร็จแล้วสิ่งที่ต้องการก็คือสะพานไม้ที่จะจอดเทียบเรือแล้วเข้าบ้าน
ครับ อืม ใช่ครับ อืม เทียบเรือของแต่ละบ้านแต่ละบ้าน
อืม
แต่ตอนนี้จะมีกฎหมายเกี่ยวกับการเดินเรือนะฮะ แล้วก็มีการตรวจวัดพื้นที่ว่าสิ่งก่อสร้างไหนที่รุกล้ำลำน้ำบ้างก็ต้องรื้อถอนกัน
ค่ะ ใช่แต่ทีนี้พอรื้อถอนก่อนหน้านี้ชาวบ้านเองเขาเพิ่งทำการ์ตูนใช่ไหมที่เป็นการออกมาเหมือนกับว่าร้องต่อนายกรัฐมนตรีว่าเอ๊ะต่อไปเด็กๆจะต้องว่ายน้ำเดินทางไปเรียนแล้วหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ค่ะไปตรวจสอบความทุกข์ความเดือดร้อนแล้วก็ดูวิถีชีวิตของชาวบ้านที่บางตะบูนกันติดตามกับคุณสิรินทิพย์ครีบเขียวค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ถ้ารื้อแล้วจะไปทางไหนเนี่ย
เขาปรับย้อนหลังถึงสิบปี แล้วผมจะเอาเงินตัวไหนไปให้เขา
เพราะว่าเราอยู่กันแบบว่าสะพานเล็กๆนะไม่ได้ปลูกก่อสร้างอะไรที่ใหญ่โตจะมีการให้รื้อสะพานหรือไม่ถ้าว่าไม่รื้อก็คือจะต้องเก็บภาษีคือจะต้องเสีย เม็ดเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยคือชาวบ้านก็สับสน
ก็อยากให้เขาทบทวนว่าสะพานนี้จะไปรื้อเขาได้ไงหรือว่าจะเก็บภาษีให้มันน้อยลงเออก็พูดกันโกงๆไอ้เรื่องรื้อมันคงเป็นไปไม่ได้อะ
เสียงสะท้อนของชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณสองฝั่งริมแม่น้ำบางตะบูน ตำบลบางตะบูน อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี หลังได้รับผลกระทบจากการบังคับใช้พระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยฉบับที่ สิบเจ็ด พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ ของกรมเจ้าท่า เพราะจะมีการบังคับใช้กฎหมายหรือสิ่งรุกล้ำลำน้ำ ซึ่งหนึ่งในนั้นได้แก่สะพานไม้ที่ชาวบ้านใช้สำหรับขึ้นลงเรือ และจะเริ่มบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ ทั้งที่เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านริมน้ำ นายสมศักดิ์บุญเกิดบอกว่า รู้สึกตกใจเมื่อรู้ว่ากรมเจ้าท่าจะรื้อสะพานที่รุกล้ำลำน้ำ เพราะเขามีอาชีพประมงชายฝั่ง เรือจึงเป็นพาหนะหลักของครอบครัว และถ้ารื้อสะพานไม้ที่ใช้สำหรับขึ้นลงเรือออกไปแล้ว พวกเขาจะทำอย่างไร อีกทั้งสะพานไม้ที่สร้างไว้ก่อนหน้านี้ก็อยู่บริเวณริมตลิ่ง แต่เมื่อเวลาผ่านไปได้เกิดน้ำกัดเซาะจนตลิ่งหายไปเหลือเท่านี้
หลุดหัวผาเนี่ย
อ๋อ ก็คืออันนี้มันก็ยุบ
มันก็ทลายไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวประมาณห้าหกสิบปีผมที่ผม อยู่เนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็ไปเรื่อยๆอ่ะน้ำมันเซาะไปมั่งตลิ่งพังมั่งมีข่าวมาไง ก็อยากจะให้แม่รื้อ
เออ ถ้ารื้อไปทำไงคะเนี่ยคุณลุง
เออ ถ้ารื้อยังไงแล้วจะบุกแล้วจะไปทางไหนเนี่ย
อืม
คนพื้นที่จะไปทางไหน
เพราะนอกจากตรงนี้ อ ก็ไม่มีทาง
มันไม่มีถนนหลังบ้านก็ไม่มี ทางรถไม่ได้เข้านี่
สอดคล้องกับนายธวัชชัยยนต์เจริญผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าบอกว่า วิถีชีวิตของชาวบ้านริมแม่น้ำต้องอาศัยสะพานไม้สำหรับขึ้นลงเรือ โดยเฉพาะพื้นที่หมู่ห้าซึ่งเปรียบเสมือนอยู่ในเกาะ เนื่องจากไม่มีถนนตัดผ่าน ชาวบ้านในพื้นที่จึงรู้สึกกังวล ว่าหากกรมเจ้าท่าจะต้องรื้อถอนสิ่งลุกล้ำลำน้ำออกไปทั้งหมด ซึ่งรวมถึงสะพานไม้ ชาวบ้านจะสัญจรทางเรือได้อย่างไร
เป็นแบบนี้ตลอด คือว่าต้องมีสะพานไว้ลง ถ้าบ้านไหนว่าพอมีตังค์หน่อยก็ใช้เท้ง เป็นเท้งเป็นโป๊ะนะ คือว่าน้ำสะดวกสบายหน่อยเวลาน้ำแห้งมันแห้งด้วย แต่ว่าถ้าเป็นสะพานแบบนี้สะพานหัวเดียวแบบนี้นะ น้ำแห้งก็ต้องลงกระได ต้องอยู่แบบนี้ตลอดอะเพราะว่ามันมีน้ำขึ้นน้ำลงเงี้ย เขาเรียกเข้าไปเขาก็บอกว่ามันผิดหมด ที่ว่าลงมาในเขตลงมาในน้ำนะ จะเป็นเสากระต๊อบหรือว่าเสาสะพานเนี่ย ลงมานี่มันผิดหมด มันผิดหมด เขาว่าถ้าว่าไม่ไปแจ้งอะไรภายในวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนเนี่ย ก็จะมีปัญหาเพราะว่าจะต้องมีการรื้อถอนอะไรเงี้ย ทีนี้ชาวบ้านก็ ก็ตื่นตระหนกแล้ว ตอนนี้ก็ว่ามันเดือดร้อนกันหมดอะ
ไม่แตกต่างจากครัวลุงยุทธ ร้านอาหารชื่อดังริมแม่น้ำบางตะบูนโดยเฉพาะกุ้งแม่น้ำ ก็ต้องถูกรื้อทั้งหมดเช่นกัน นายยงยุทธขวัญใจเจ้าของร้านยอมรับ ว่าเพิ่งรู้ว่าจะมีการรื้อถอนสิ่งที่ลุกล้ำลำน้ำเมื่อเดือนที่ผ่านมา และยังนึกไม่ออกเลยว่าหากต้องรื้อร้านออกไปทั้งหมดแล้ว จะไปเปิดขายที่ไหน อีกทั้งยังต้องเสียค่าปรับที่ลุกล้ำลำน้ำย้อนหลังอีกสิบปี
เพิ่งจะรู้ได้เมื่อสักประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วเนี่ยเพราะว่าเขามีหนังสือแจ้งให้ไปประชุมที่ทางเทศบาลก็ไปประชุมมาแล้วเขาก็มีกำหนดให้ วันที่ยี่สิบสามมิถุนายนนี่ ถ้าพ้นไปจากนั้นแล้วเขาก็จะมารื้อถ้าเราไม่ไปแจ้ง ร้องเรียนให้ขอคำร้องก่อนไปแจ้งอะไรเขาเรียกอะไรอะ ให้ไปแจ้งเขาอะ
ให้ไปแจ้งเขาใช่ไหมคะ
ครับตอนนี้ผมก็ยังไม่ทราบว่าจะเอายังไงถ้าแจ้งเขาก็ปรับผมผมจะไม่มีเงินจะไปให้หรอกครับ
เพราะเขาบอกว่าถ้าอย่างนี้เราก็ต้องเสียค่าปรับใช่ไหม
ครับเขาจะปรับย้อนหลังฮะ
เสียยังไงอะอ๋อปรับย้อนหลังอีก
เห็นได้ยินข่าวเขาพูดว่าเขาปรับย้อนหลังถึงสิบปี แล้วผมจะเอาเงินตัวไหนไปให้เขา
ชาวบ้านสองฝั่งริมแม่น้ำบางตะบูนจึงอยากให้ภาครัฐ ได้ทบทวนการบังคับใช้พระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยฉบับที่ สิบเจ็ด พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ของกรมเจ้าท่า เพื่อทำความเข้าใจกับชาวบ้านก่อนที่จะบังคับใช้ เนื่องจากสะพานไม้ขึ้นลงเรือที่ลุกล้ำลำน้ำออกไปนั้น มีความสำคัญต่อวิถีชีวิตของชาวบ้าน สิรินทิพย์ คลีบเขียว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน